ด่วน น้องดอม 1 ใน 13 หมูป่าอคาเดมี่ติดถ้ำหลวงเสียชีวิตแล้ว ดอม ดวงเพชรพรหมเทพ 1 ใน 13 คนที่ติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ปัจจุบันได้ทุนไปฝึกฟุตบอลที่อังกฤษ เสียชีวิตแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 น้องดอมดวงเพชรพรหมเทพ 1 ใน 13 คนอดีตนักเตะทีมหมูป่าอคาเดมี่ที่ติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อกลางปี 2561 ได้เสียชีวิตลงแล้วเพราะอุบัติเหตุ ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อสุปาดผงเมทิโก้ได้โพสต์ว่าลูกศิษย์ดอมเสียชีวิตแล้ว เมื่อเช้าโยมยายของเจ้าดอมหมูป่าอคาเดมี่เราเคยสอนธรรมะให้สมัยประถม มาใส่บาตรพระแจ้งว่าน้องเสียชีวิตแล้วบ้านน้องอยู่ใกล้กับวัดนี่และน้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนมากเขียนหนังสือตัวบรรจงสวดมนต์เก่งได้รางวัลจากเราตลอดตอนติดถ้ำหลวงโยมยายก็ออกมาใส่บาตรขอพรพระทุกวันขอให้น้องรอด ขอมีปาฏิหาริย์ อุตส่าห์รอดพ้นจากติดถ้ำหลวงมาได้ ไปเรียนโรงเรียนกีฬาที่จังหวัดเชียงใหม่จนได้ทุนไปเรียนกีฬาต่อที่ประเทศอังกฤษ โยมยายแจ้งว่าเสียเพราะอุบัติเหตุยังไม่แน่ชัด ขอให้ดวงวิญญาณเจ้าดอม ดวงเพชรพรหมเทพได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีภพภูมิที่เจ้าปรารถนาหวังว่าธรรมะของพระอาจารย์ที่ได้สั่งสอน จะติดตัวเจ้าไปทุกหนทุกแห่งและเกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอได้มาเป็นลูกศิษย์กันอีกเนอ rip ดอมหมูป่าอะคาเดมี่ ช่องขออนุญาตขายประกันขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องดอมอย่างสุดซึ้ง ข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์